ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Little Moments เดี๋ยวในวันนี้ครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของ MCP ว่ามีวิธีการติดตั้งยังไงบนตัว MCP Client ของเราอย่างเช่นตัว Cursor Editor เนาะที่เราใช้เขียนโค้ดกันนะครับ หรือว่าบนตัวของ Claude ก็เหมือนกันนะครับ ตัว Claude Application เนี่ยเราก็สามารถติดตั้ง MCP เพิ่มเติมได้ เพื่อเพิ่มความสามารถให้กับตัว tool ของเรานะครับ จริงๆมีเยอะแยะมากมายเลยที่เราสามารถที่จะไปหามาลงได้ แต่เราจะไปดูด้วยกันว่าหาจากไหนดีลงติดตั้งยังไงนะครับ ซึ่งตอนแรกตอนผมเริ่มทำก็งงเหมือนกันว่ามันติดตั้งยังไงนะ แล้วมันก็ดูค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกันนะครับ ดังนั้นตอนที่ผมเริ่มดูพวก AI ใหม่ๆ MCP นู่นนี่นั่น ก็จะงงๆมึนๆ แล้วก็คิดว่าพอสไว้ตรงนี้ก่อนน่าจะยากแต่จริงๆมันง่ายมาก เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาดูพร้อมกันครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ตัวเว็บของ Anthropic นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่สร้างตัว Claude ขึ้นมาเนาะที่ทุกคนใช้กันนะครับ แล้วเขาก็สร้างตัว MCP ขึ้นมาด้วยเหมือนกัน ก็คือย่อมาจาก Model Context Protocol นะครับ ณ ที่นี้คือผมเคยพูดตัว MCP ไปละในคลิปก่อนๆ ถ้าใครยังไม่ดูแนะนำให้pause ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูตัวคลิปนั้นก่อน เพราะคลิปนั้นนะอธิบายว่า MCP คืออะไรเนาะ ตัว MCP Client ตัว MCP Server นะครับ แล้วก็รวมถึงมันแตกต่างจากตัว API ยังไง ให้ไปดูอันนั้นก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาตรงนี้นะครับ ในคลิปนี้เราจะได้มา install ตัว MCP Server ด้วยกัน มีหลายตัวเลยนะครับ ดังนั้นผมจะไม่พูดซ้ำตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูตัว Cursor กันก่อนครับ ว่าถ้าเราจะลงตัว MCP Server เนี่ย มันมีขั้นตอนการติดตั้งยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ผมเคยพูดไปในหัวข้อของ Vibe Coding นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูก็สามารถไปดูได้เนาะในตัวของ Vibe Coding ว่ามีเทคนิคการทำยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าถ้ากลับมาเรื่องของเราเนี่ย วิธีการที่เราจะ set up MCP ครับ ง่ายๆเลยก็คือไปที่ Cursor เราเราเลือก setting ครับ แล้วก็เลือกตัว Cursor settings นะครับ พอเปิดขึ้นมาเนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ ให้เราไปที่แท็บตัวของ Tool and Integrations นะครับ ตัวเนี้ยสังเกตว่าหนึ่งใน tool ของมันก็คือจะเขียนว่า MCP Tool ซึ่งถ้าเราอ่านตัว description ตอนนี้ครับ ก็คือยังไม่มี MCP ในการ set up อยู่นะ แล้วก็ถ้าเราต้องการ add MCP ครับ สามารถทำได้ สอง แบบหลักๆ หนึ่ง ก็คือให้ add ไปที่ project root ของเรานะครับ ถ้าสมมุติเราต้องการ set MCP ที่ใช้กับโปรเจกต์นี้อย่างเดียว ก็ใช้วิธีนี้เลยครับ ก็คือไปสร้างตัวโฟลเดอร์ครับ ชื่อว่า .cursor แล้วก็ในโฟลเดอร์เนี้ยมีไฟล์ mcp dot json ก็คือสร้างไว้ที่ root ตรงนี้ได้เลย ถ้าสมมติเราต้องการ add MCP ให้มันใช้กับทั้งเครื่องของเรา ไม่ใช่แค่โปรเจกต์ที่เราเปิดอยู่ตอนนี้ เราก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ โดยที่ถ้าสมมติเราคลิก add custom MCP นะครับ by default เนี่ยมันจะไปสร้างไว้ในตัวชื่อ user ของเรานะครับ แล้วก็เป็น .cursor folder เหมือนกันเลย ข้างในจะมี mcp json ครับเหมือนกัน ถ้าสมมติเราใส่ไว้ในเนี้ยก็คือใช้ได้ในทุกโปรเจกต์เลย ไม่ใช่แค่โปรเจกต์นี้โปรเจกต์เดียวที่เราเปิดอยู่นะครับ ดังนั้นถ้าใครมี MCP ที่แบบว่าเป็น general มาก ๆ แล้วก็ต้องการใช้ในหลาย ๆ โปรเจกต์ก็สามารถเซตด้วยวิธีนี้ได้เลยนะครับ เราสังเกตเนาะว่ามันจะมีปีกกานะครับ ปีกกาเนี่ยมันเป็นไฟล์ JSON เนาะตามชื่อมันครับ ต้องทำตาม format นี้คือมีปีกกาแบบนี้ ตัว JSON เนี่ยมันก็จะเป็น key value pair นะครับ ก็คือเป็น key ที่เราต้องครอบด้วยตัว double quote เสมอนะครับ แล้วก็เป็นค่าของมันนะที่นี้ตัว key ก็คือ MCP servers นะครับ เขียนแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหา MCP server มาใส่ในปีกกานี้กัน วิธีการหาหาจากไหนดี จริงๆแล้วมีหลายเว็บไซต์มากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน เว็บไซต์แรกครับ เป็นเว็บไซต์ของตัว MCP เลยนะครับ แล้วก็ slash servers แต่ผมทิ้งลิงก์ตัวนี้ไว้ใน description เหมือนเดิมเนาะสำหรับคนที่อยากทำตามนะครับ ถ้าเรา scroll มาด้านล่างครับ ก็จะเห็นว่ามันมี reference servers มีหลายตัวเลยนะครับที่เราสามารถใช้ได้ อย่างเช่นถ้าเราต้องการไปอ่านไฟล์ในเครื่องก็สามารถลง MCP สำหรับ file system ได้ ถ้าเราต้องการเชื่อมต่อกับ Git ครับก็สามารถลง MCP ของ Git ได้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะรู้เวลานะครับสามารถถาม time zone ได้ ก็สามารถที่จะลงตัว MCP time ตัวนี้ได้ แต่เราอาจจะลองคลิกเข้าไปดูใน time สักหน่อยนะครับ ตัว time น่าจะเป็น tool ง่ายๆ ที่เราอาจจะลองเริ่มลง MCP กันเนาะลองเล่นตัวนี้กันดูนะครับ ซึ่งตัว time นะครับมันก็บอกว่ามี tool ให้อยู่ สอง ตัว นั่นก็คือ get current time ครับ ก็คือตามชื่อเลย return ตัวเวลาปัจจุบันออกมาครับว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่ แล้วก็รวมถึง convert time ด้วยสามารถ convert เวลาไปอีก time zone หนึ่งแต่เราลองไปติดตั้งตัว MCP server ตัวนี้กัน ซึ่งถ้าเราเลื่อน scroll มาด้านล่างครับ จะเห็นว่ามันมีวิธีการติดตั้งอยู่ ซึ่งมีหลากหลายวิธีด้วยกันนะครับ ก็วิธีที่เราจะใช้เนี่ยจะใช้พวกตัว ยู วี กับ ยู วี เอ็กซ์ นะครับ ถ้าใครไม่รู้จักตัวนี้ลองคลิกเข้าไปดูก็ได้ ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้จัดการ Python Package นะครับ ก็ถ้าใครเขียนพวก JavaScript มาก่อน เขียน Node.js มาก่อน ตัวนี้ก็คล้ายๆกับ เอ็น พี เอ็ม นั่นเอง ดังนั้นอันนี้ก็คือเหมือนเป็น tool ตัวหนึ่งครับ ที่ใช้ในการเก็บพวกเครื่องมือต่างๆนะครับที่คนเอามาปล่อยเป็น Open Source ทำให้เราสามารถลงแพ็กเกจเหล่านี้แล้วก็นำ tool พวกนี้ไปใช้ได้ ถ้าเราย้อนกลับไปก็จะเห็นว่ามันมีตัว ยู วี เอ็กซ์ ด้วยนะครับ ยู วี เอ็กซ์ ก็เหมือน เอ็น พี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับสำหรับตัว Node.js ดังนั้นอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมเคยบอกเหมือนกันนะครับ ถ้าใครเรียนอะไรก็แล้วแต่ให้เรียนตัวหนึ่งให้เก่งก่อน เพราะว่าพวกภาษาอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีคอนเซปต์คล้ายๆกันนะครับ เราก็สามารถที่จะเรียนรู้มันได้เร็วขึ้น รู้จักมันคืออะไรได้เร็วขึ้น อย่างกรณีนี้เนาะ เราจะใช้ตัว ยู วี เอ็กซ์ อันนี้กันครับในการ install ถ้าผมเปิดตัวนี้ออกมาดู ก็จะเห็นว่ามันมีวิธีการ install โดยการเอาไปใส่ในไฟล์ JSON ของเราเนาะตัว MCP servers นะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะเป็นตัวปีกกาเปล่าๆครับ เดี๋ยวเราจะก๊อปตัวข้างในเข้าไปใส่ในปีกกาของ MCP server กันผมก็ก๊อปตัวนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับไปที่ตัว cursor แล้วเดี๋ยวเราจะเอามันมาวางตรงนี้เลย save ตัวนี้นะครับ แล้วก็กลับไปดูตัว cursor จะสังเกตว่าตอนนี้ เอ็ม ซี พี ทู จากที่มันว่างๆครับ เรามี หนึ่ง ตัวละ มีตัว time ลองเปิด tool ออกมาดู ครับก็จะสังเกตว่าเรามี get current time กับ convert time ก็เป็นอันที่เขาเขียนบอกไว้บนเว็บไซต์ก่อนหน้าเนาะที่เราอ่านด้วยกัน ซึ่งคำว่า time ตัวเนี้ยด้านบนตัวนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนคำได้ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราตั้งตรงนี้นะครับว่าเราตั้งชื่อมันว่าอะไร เป็นอะไรก็ได้ครับที่เราจำได้ง่ายๆ โอเค ตอนนี้มี tool ละเดี๋ยวเราลองไปใช้ตัว tool กันครับ สมมุติว่าผมมาด้านขวา แล้วเดี๋ยวลองถามว่า what time is it in Sydney มันก็จะไปหา tool ละ ตอนนี้หาเครื่องมือก็จะบอกว่า ฉันไปเจอ tool ตัวหนึ่งชื่อว่า get current time ครับเดี๋ยวลองเปิดออกมาดู ก็จะบอกว่า time zone ก็คือเป็นสิ่งที่เราบอกไปเนาะ Sydney นะครับ ก็คือออสเตรเลีย Sydney สามารถที่จะใช้ tool ตัวนี้ได้อยากรันไหม เราก็สามารถบอกให้มันรันได้ครับ คลิกปุ่ม run tool เสร็จปุ๊บก็บอกว่าตอนนี้ที่ซิดนีย์สามทุ่มสามสิบสามนาทีครับ ก็ตรงเลยก็คือตอนนี้ที่ผมอัดตัวคลิปอันนี้อยู่ตอนนี้ เราก็สามารถที่จะ convert ตัวเวลาตรงนี้ให้เป็นเวลาของประเทศอื่นๆได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองบอกว่า please convert it to Bangkok time zone ก็บอกให้มัน convert เวลาเมื่อกี้ให้กลายเป็นเวลาของกรุงเทพนะครับ ก็จะบอกว่า อืม ไปเจอ tool ชื่อว่า convert time นะ ก็คือ tool ด้านซ้ายอีกตัวหนึ่งของตัว time ใช่ไหมครับ ที่เราลง MCP นะครับ เปิดออกมาดูใหม่ก็จะเห็นว่า source time เป็น Sydney ก็คือเวลาอันเดิม ตอนนี้เวลาสามทุ่มสามสิบสามต้องการ convert ให้กลายเป็น Asia Bangkok นะครับ เราก็ run tool ตัวนี้ดู ก็จะบอกเราว่า ตอนนี้เวลาที่ Bangkok ก็คือหกโมงครึ่งนะครับหกโมงสามสิบสามแล้วก็บอกด้วยว่า Bangkok is three hours behind Sydney ครับ ก็คือช้ากว่า สาม ชั่วโมงนั่นเอง อันนี้ก็เป็น MCP Server ตัวง่ายๆครับที่เราสามารถเอามาลงจะเห็นว่าวิธีการลงมันง่ายมากเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลองไปหา MCP Server เพิ่มเติมดีกว่า ถ้าเรากลับไปที่หน้าแรกนะครับ ก็คือคลิกที่ Server ตัวนี้ ลองเลื่อนลงไปดูด้านล่าง จะเห็นว่ามี tool อย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับ มีทั้งที่เป็น Official แล้วก็มีทั้งที่เป็นคนทั่วไปสร้างไม่ได้มาจากบริษัทก็มีเยอะเหมือนกัน เราก็สามารถลองเลื่อนดูได้ครับว่าเราชอบ tool ตัวไหน แล้วเราก็สามารถที่จะเอามาลงเป็น MCP Server ของเราได้ ถ้าผมเลื่อน scroll ไปเรื่อยๆ จะสังเกตว่าเยอะมากๆเลยนะครับ เนี่ยเลือกเอาได้เลยครับ เหมือนมาช้อปปิ้งว่าอยากได้อะไร เจอ Airbnb ครับ เป็น MCP Server ใช้ในการหา Airbnb ได้ด้วยครับ เดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดู ก็เป็น Airbnb MCP Server มี tool ในการ Search หาครับ มี tool ในการ list detail สามารถใส่วันได้ด้วยว่าเข้าพักวันไหนเนาะ แล้วก็มีใครเข้าไปพักบ้างนะครับเนี่ยมี children มี adult กี่คน เดี๋ยวลองไปลงตัว MCP Server ตัวนี้กัน เลื่อนลงมาก็จะสังเกตมันก็ pattern เดิมนะครับ เป็น JSON แล้วก็ MCP Server เราก็จะ copy ตัวนี้ไปครับ ด้านในเนี่ยของตัว MCP Server Object ตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่กันเหมือนเดิมเลย วิธีการเดิมเลยครับเดี๋ยวกลับไปที่ ตัวของ mcp dot json ก็ใส่ comma เสร็จปุ๊บก็เอาที่ copy มาครับ paste ลงไป พอกลับไปที่ Cursor settings สังเกตว่าตอนนี้มี Airbnb แล้วนะครับ มี tool สอง ตัวเหมือนที่อ่านในเว็บเมื่อกี้เลย คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาให้ตัว MCP Server ตัวนี้ช่วยหาว่ามีห้องอะไรบ้างที่ว่างอยู่ในกรุงเทพนะครับ ตัว Airbnb please find a room in Bangkok for two adult มันก็จะไปเจอ tool เนาะที่เราบอกกันขั้นตอนเหมือนเดิมเลยครับ เหมือนตอน time เลยอันนี้ก็บอกว่าไปหาเจอ tool Airbnb Search อยากใช้ tool ตัวนี้ไหมกับ location Bangkok adult สอง ก็คือสามารถจับคำพวกนี้ได้จากคำที่เราพิมพ์ลงไปนะครับ ลองรันดู ก็จะบอกว่า this path is disallowed เหมือนจะมี error เนาะบอกว่าไม่สามารถอ่านไฟล์ robot dot txt ได้นะครับ โดยปกติแล้วเว็บต่างๆครับจะมีไฟล์ชื่อว่า robot dot txt นะครับ มันเป็นไฟล์ที่ให้ตัวบอทอ่าน อย่างเช่น สมมุติว่า Google เนี่ยเขาจะมีบอทของเขาที่วิ่งมาอ่านนะครับว่าเว็บเราเกี่ยวกับอะไร จะได้เอาไป ranking เว็บเราถูกบน Google เนาะว่าจะโชว์ตอนไหนไม่โชว์ตอนไหนนะครับ ซึ่งมันก็เป็นวิธีเดียวกันกับตัว AI เหมือนกันครับ ก็จะวิ่งไปอ่านลำดับแรกคือไปอ่าน robot dot txt แต่ว่าณที่เนี้ย Airbnb มีการเขียนกันไว้ครับว่าไม่ให้มาอ่าน robot dot txt นะครับ มันก็เลยโชว์ error ตัวนี้ออกมา แต่ว่ามันก็ยัง suggest เรานะว่าใช้วิธีอื่นไหม อย่างเช่นเพิ่มตัวของ property เข้าไปครับ ชื่อว่า ignore robot text ก็คือไม่ต้องไปอ่านจาก robot นะครับ ไปอ่านจากที่อื่นแทน เรา run to โอเค ตอนนี้ก็กำลังได้ result นะครับ มันก็ไปหามาว่า อืม มีแถว Rama ไนน์ พระรามเก้านะครับ มีแถว อาร์ ซี เอ ราคาเท่าไหร่บ้าง rating เป็นยังไงครับ อยู่ใกล้อะไรบ้าง มีทั้ง best value options นะครับ ก็คือน่าจะราคาโอเค อาจจะมี mid range options ก็คืออาจจะราคาสูงขึ้นมาหน่อย มีพรีเมียมด้วยราคา แปดร้อย กว่าเหรียญก็แพงนะ โอเค อันนี้ rating ได้เท่านี้ครับ ก็สามารถที่จะคลิกเว็บเข้าไปดูได้ด้วย เปิดขึ้นมา ก็เข้าไปดู Airbnb ได้เลย ก็เป็นอีกอันหนึ่งครับ ที่สามารถนำ MCP Server มา install ในตัว MCP Client นะที่นี่คือ Cursor นะครับ ซึ่งทำให้เราเพิ่มความสามารถต่างๆ ให้กับตัว AI ของเราได้ แต่เราลองไปดูในตัว MCP Client อีกตัวหนึ่งดีกว่า ก็คือตัว Claude อันนี้ก็เป็น Claude Application ที่ผมลงไว้ในเครื่อง วิธีการติดตั้ง MCP Server ให้มันทำคล้ายกันมากนะครับ เดี๋ยวลองไปทำด้วยกัน ก็คือเรามาที่ตัว Claude Settings นะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเราไปที่ Developers ครับ คลิกที่ Edit Config มันก็จะเปิดตัวโฟลเดอร์ขึ้นมาให้ครับ แล้วก็ไฟล์ตัว Claude Desktop config json แต่ผมเอาไฟล์นี้ไปเปิดในตัว Cursor นะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มี Cursor ก็สามารถเปิดในโปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ ที่มันใช้ในการ edit ตัว text ได้นะทีนี้เดี๋ยวผมลากไปไว้ใน Cursor หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยเห็นไหม MCP Server ก็สามารถไป copy MCP Server มาวางได้ตรงนี้นะครับ อย่างเช่น ถ้าสมมติเราต้องการได้ MCP Server เหมือนกับ Cursor เดี๋ยวเรากลับไปที่ตัว Cursor Settings ใหม่ครับ ไปที่ Tool and Integration แล้วคลิกที่ New MCP Server ครับ ผมก๊อปสองตัวนี้ไปครับ เพราะว่าวิธีการเหมือนกันเลย Syntax ก็เหมือนกันนะครับ เขียนทุกอย่างเหมือนกัน ก๊อปมาวาง save กลับไปที่ตัว Claude ของเรา แต่ผมจะปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ มันจะยังไม่ลงให้ทันทีต้องปิดแอปไปก่อนแล้วเดี๋ยวเปิดใหม่ พอเปิดใหม่แล้วครับ สังเกตว่าถ้าเรามาคลิกตัวปุ่ม Search and Tools ก็จะสังเกตว่ามี Airbnb กับ Time ขึ้นมาครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราจะยังไม่มี สอง ตัวนี้ พอลงตัว MCP Server ปุ๊บ มันก็จะมาขึ้นให้ในเมนูอันนี้ก็ทำให้เราสามารถที่จะถาม please find a room in Bangkok for two adults มันก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมานิดนึงครับว่า Claude กำลังที่จะไปใช้ external integration นะมาจาก Airbnb Search นะครับ คุณต้องการ allow ไหม เราก็สามารถ allow ได้นะครับว่าจะ allow always หรือว่า allow once ก็ได้ ก็คือทำ allow แค่ครั้งเดียวก็ได้ อันนี้มันขึ้นเหมือนเดิมเหมือนใน Cursor เลยนะว่าไปอ่าน robot dot txt ไม่ได้นะครับอ่ามันก็เลยใช้วิธีอื่นในการ ignore เหมือนกัน เหมือนใน Cursor เลยเมื่อกี้นะครับ เป็น MCP Server ตัวเดียวกันจริง ๆ แล้วนะครับ ดังนั้นวิธีการก็เหมือนกันหมด ก็เจอห้องต่างๆ ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยเนาะ ดังนั้นอันนี้ก็คือวิธีง่ายๆนะครับในการ install ตัว MCP Server เพิ่มความสามารถให้กับตัว MCP Client ของเราไม่ว่าจะเป็น Client ตัวไหนก็สามารถลง MCP Server ได้ วิธีการคล้ายคลึงกันหมดก่อนจะจบคลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมเอาเว็บอีก สอง เว็บมาฝากในการไปหา MCP Server ซึ่ง สอง เว็บนี้ก็รวบรวม MCP Server ต่างๆ เอาไว้นะครับทำให้เราสามารถไป Search ได้ง่าย เดี๋ยวผมเปิดตัวเว็บขึ้นมาให้ดู เว็บแรกครับ ชื่อว่า smithery dot ai นะครับ สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำการ Search สิ่งที่เราต้องการได้ เขาจะมีบอกว่า MCP Server ตัวไหนที่กำลังดังอยู่ณตอนนี้นะครับ อย่างเช่นตัว Google Map ตัว Notion เนาะสามารถที่จะควบคุม Notion ผ่านตัว MCP Client ที่เราใช้ได้ Search Google Map ได้ครับ สามารถทำอื่นๆได้เยอะเลย อย่างเช่น Supabase MCP Server ก็ไปควบคุม Supabase ได้ ถ้าใครใช้ tool ตัวนี้นะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ ในนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นดูได้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ ส่วนอีกเว็บหนึ่งครับ ชื่อว่า เอ็ม ซี พี ดอท เอส โอ นะครับ คล้ายๆเว็บเมื่อกี้เลย รวบรวมตัว tool ต่างๆ ที่เราสามารถเรียกใช้งานได้นะครับ มีแบ่ง category ไว้ด้วย มี feature ก็คือตัวยอดฮิตครับ มี tool อย่างเช่น Playwright ใครเขียน test ก็จะรู้จักตัว Tool Playwright นะครับ มีพวก Redis Amazon Web Services นะครับ มี Perplexity ด้วย ก็สามารถมาลองเล่นได้เยอะแยะมากมายเลย ด้านล่างมี list ตัว MCP Clients ไว้ด้วยนะครับ อย่างที่เราบอกว่า Client มีหลายตัวครับ ที่ใช้ให้ user สามารถที่จะคุยกับตัว AI ได้ ซึ่งตัวที่เราใช้วันนี้ก็มี Cursor เนาะแล้วก็มี Claude Application นะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันมีอีกเยอะแยะมากมายเลยที่เป็น Client ก็สามารถไปโหลดมาลองเล่นกันได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ MCP Server คอนเซปต์มันคิดว่าน่าจะยากแต่ความจริงมัน install ง่ายมากนะครับ สามารถเพิ่มความสามารถให้กับตัว MCP Client ของเราได้เยอะมากๆเลย ก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ แล้วก็มีตัวไหนที่เด็ดๆ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เราใช้แล้วมีประโยชน์มากๆ สามารถมาคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับและในคลิปต่อๆไปถ้าใครอยากดูวิธีการสร้าง MCP Server ด้วยตัวเองก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เหมือนกันครับ ถ้ามีคนอยากรู้เยอะๆ เดี๋ยวผมมาสอนเขียน MCP Server ส่วนตัวของตัวเอง หรือว่าบางคนอาจจะอยากใช้ในของบริษัท ว่าในบริษัทเราอยากให้ Developer ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงตัว readme file หรือว่าข้อมูลที่เป็นเกี่ยวกับ dev ของในบริษัทได้ จะได้เขียนเป็น pattern เดียวกัน ก็สามารถเป็น MCP Server ที่เราสามารถสร้างขึ้นมาได้นะครับในการแชร์ knowledge ในคลิปนี้ก็คงจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครอยากดูคลิปประเภทไหนก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้ครับ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ